วรัทภพ podcast อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับวันนี้ผมจะมาเอาใจคนที่ชอบทำงานอดิเรก นะฮะทีนี้งานอดิเรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าไหนๆก็ทำแล้วให้มันสามารถสร้างรายได้มันจะดีนะครับหัวข้อในวันนี้ก็เลยมีชื่อว่าวิธีหาเงินจากงานอดิเรก ให้ได้เป็นกอบเป็นกำที่จริงแล้วมันจะมี ขั้นตอนของมันนะครับซึ่งอันแรกเลย นะครับก็คือสร้างมูลค่าให้กับงานอดิเรกด้วยการสร้างความแตกต่างไม่เหมือนใครนะหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ มูลค่าเนี่ยนะฮะ ที่จริงแล้วมัน วัดมาจากจิตใจจากจิตใจเลยคุณให้มูลค่าอะไรกับจิตใจของเขาเอาง่ายๆเลยแค่แค่น้ำดื่มน้ำดื่มเนี่ยนะฮะคุณเอาเงินไปแลกอย่างสมมติว่าคุณซื้อที่เซเว่นเท่าไหร่เจ็ดบาทสมมติได้น้ำมาขวดหนึ่งคุณได้มูลค่าอะไรจากน้ำฮะถ้าเจ็ดบาทก็คือได้ความแบบแก้กระหายถูกไหมฮะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำที่น้ำแร่อย่างเงี้ยนะครับราคายี่สิบบาทคุณเริ่มได้อะไรฮะมันไม่ใช่แค่แค่ความกระหายแล้วฮะคุณเริ่มคิดถึงสุขภาพ นะครับเพราะน้ำแร่ ก็จะ มีแร่ธาตุนะครับมีความบริสุทธิ์ที่มากกว่าน้ำปกติถูกไหมฮะอันนี้คือ มูลค่าของมัน นะครับทีเนี้ยงานอดิเรกของคุณถ้าคุณไม่สร้างมูลค่าคุณจะขายมันไม่ได้ฮะคุณจะขายมันไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ งานอดิเรกมักจะคล้ายๆกันหมดครับ อ่าบางท่านชอบแบบว่าเอ้ยฉันชอบ จิบกาแฟอยู่แล้วนะฮะก็มีเครื่องชงกาแฟนะครับก็ลองสูตรนั่นสูตรนี่นะครับเอากาแฟจากเมล็ดกาแฟจากทางเชียงรายมานะครับบางทีเอามาผสมกับเมล็ดกาแฟนำเข้าเนี่ยนะฮะหรือว่า บางคนอาจจะมีสูตรขนมนะครับที่ทำกินเล่นอดิเรกนะฮะงานอดิเรกก็คือ เอ่อลองสูตรนั่นสูตรนี้ก็กินก็กินเองนะครับกินก็เองเอ๊ะก็ทำไปทำมานะครับสูตรนึงเอ๊ะไม่อร่อยแต่ไปแจกเพื่อนแจกอะไรบ้างเฮ้ย มีแต่คนบอกว่าอร่อยเฮ้ยขายไหมขายไหมอ่าพูดอย่างนี้กันนะครับอพอพูดอย่างนี้กันปุ๊บก็เริ่มเอ๊ะ หรือว่าฉันจะทำขายได้อ่าเห็นไหมอันนี้งานอดิเรกนะหรือว่าบางคน งานอดิเรกชอบแบบว่าวาดรูปฮะเอ๊ะวาดไปวาดมาก็มีแต่คนชมฮะอ่าแต่เนี่ยครับที่ผมอยากจะบอกอ่าเมื่อกี้ผมพูดมาสามตัวอย่างใช่ไหมฮะอันแรกก็คือเกี่ยวกับกาแฟ นะฮะอ่าคุณคิดว่าคนทำเครื่องดื่มกาแฟเนี่ยเยอะไหมฮะ โอ้โห เยอะมากๆนะ คุณจะทำสูตรไหนก็แล้วแต่คุณคิดว่ามันเหมือนเหมือนกันไหมฮะอ่ะผมบอกเลยฮะว่าถ้าถ้ามันเป็นเมล็ดกาแฟในประเภทคล้ายๆกันรสชาติมันก็ใครที่ทำออกมามันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกนะฮะอย่าเข้าข้างตัวเองนะเพราะปกติคนเรามักจะเอียงไปทางตัวเองตัวตัวเองนิดนึงว่าของฉันนี่อร่อยแต่เอาตามความเป็นจริงแล้วเออเราเราไปชิมของคนอื่นที่เขาคิดว่าของตัวเขาเองอร่อย คุณจะรู้เลยว่าเออลองย้อนมองกลับไปที่ตัวเองก็จะรู้สึกว่าเออเราก็คิดว่าของเราอร่อยทุกคนก็คิดว่าของตัวเองอร่อยหมดแต่ร้านที่ที่เขาขายดีๆเขาทำอร่อยไหมฮะก็ทำอร่อยหมดนะเห็นไหมฮะ เออทำอร่อยหมดนะครับเอ่อมีอะไรอีกมีขนมมีวาดรูปอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคนวาดรูปสวยมีไหมก็มีอะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่มาตรฐานของสินค้านั้นๆที่ควรจะมี นะกาแฟมันก็ต้องหอมอร่อยนะครับขนมมันก็ต้องหอมอร่อย วาดรูปมันก็ต้องสวยก็ต้องละเอียดซึ่งมันเป็นมาตรฐานที่จะต้องมีอยู่แล้วแต่มูลค่าที่แตกต่างมันคืออะไรฮะมันจะต้องเป็นมูลค่าที่คนคนนั้นที่คุณคิดว่าคุณจะไป ขายให้เขาหรือหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะขายให้ใครนะแต่คุณต้องคิดว่า คนที่จะได้รับไปมันจะต้องรู้สึกถึงแบบว่าโอ้โห ฉันหาสิ่งนี้จากที่ไหนไม่ได้แล้วอะเออไม่ได้บอกว่ามันจะต้องมีอันเดียวในโลกนะแต่มันหมายถึงว่ามันเข้าไปที่จิตใจของเขาได้ดีอ่ะเออคืออาจจะไม่ใช่อันเดียวอ่ะของโลกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดอะไรที่ให้ความรู้สึก ได้มากกว่านะครับอย่างเช่นกาแฟอย่างเงี้ยถ้าคุณจะเริ่มได้ความรู้สึกคุณจะต้องทำอะไรกับมันฮะคุณไม่ใช่แค่ให้เขาชิมนะไม่ใช่แค่ว่าเขาสั่งไปนะแล้วก็บอกว่าเอ้ยกาแฟ ทำเองนะครับหรือว่ากาแฟอะไรก็แล้วแต่สี่สิบห้าบาทแปดสิบแปดบาทหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะต้องบอกฮะว่าคุณทำมันด้วยวิธีไหนนะครับบางทีคุณอาจจะมีวิธีทำที่แตกต่างนะครับเช่นบดมือบดจากครกนะฮะครกเป็นหินภูเขาไฟอ่ะสมมุตินะอ่ะหินภูเขาไฟอ่ะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณทำออกมาแล้วอร่อยคุณต้อง บอกให้ละเอียดด้วยว่ามันมาจากไหนบ้างแล้ว ยุคนี้ก็คือถ่ายคลิปด้วยยิ่งดีนะครับคือไม่ใช่ไม่ใช่บอกไปแล้วก็เอ่อจริงไม่จริงไม่รู้คนก็ไม่เชื่อไงคุณก็ทำให้เห็นด้วยเลยนะครับมีทั้งข้อความมีทั้งคลิปวิดีโอให้ดูแค่ผมพูดอย่างเงี้ย คุณคิดว่ามันดูมีมูลค่าขึ้นมาหรือยังฮะ อ่ะขนมก็เหมือนกัน นะครับขนมเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณ เอาวัตถุดิบนะครับที่ ที่อย่างสมมติว่าเป็นเป็นส้มเนี่ยคุณนำส้มสายพันธุ์ เกาหลีนะครับสายพันธุ์เกาหลีแบบดั้งเดิมที่แบบว่า ลองหา Google ดูนะครับสายพันธุ์นี้นะฮะมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์อะไรไม่รู้แหละนะฮะเออและสายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ออร์แกนิก นะฮะแล้วก็หวานที่สุด ในสายพันธุ์แห่งเกาหลีทั้งหมดนะครับแล้วก็ส้มตัวเนี้ยนะฮะ ก็นำเข้ามา ซึ่งมีราคาที่แพงมากแล้วมันไม่ใช่แค่แพงธรรมดานะฮะมันยังมีจำนวนจำกัดอันนี้แค่แค่ส้มนะส่วนประกอบเดียวนะอ่าเสร็จปุ๊บคุณอาจจะมาเพิ่มมูลค่าด้วยที่ว่านะครับสมมุติสมมุติเป็นเค้กส้มคุณทำเค้กส้มเนี่ยวันหนึ่งคุณทำแค่สามชิ้น อ่าเพราะว่าคุณจะต้องมานั่งบดแป้งด้วยมือ นะครับซึ่งไม่ใช้เครื่องสมมุตินะอ่าเพราะไม่ใช้เครื่องเพราะว่าการที่ใช้เครื่องเนี่ย มันจะทำให้ แป้งละเอียดจนเกินไป นะครับจน ไม่สามารถทำให้เมื่อเวลาชิมไปแล้วคือถ้าใช้เครื่องอ่ะแป้งมันละลายในปากนะครับแต่ว่าถ้าใช้มือเนี่ยมันจะละลายไปถึงหัวใจของคุณแม่ <laughs> ละลายไปถึงหัวใจของคุณเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่ามันมีบางส่วนที่ทำด้วยความพิถีพิถันนะครับคัดสรรด้วย ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วยี่สิบแปดปี นะฮะอันนี้แค่นวดแป้งนะเมื่อกี้ส้มไม่พอนี่แค่นวดแป้งนะฮะ คุณคุณตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดว่าเอ๊ะเพิ่มมูลค่านี่คือมันแค่ใส่เรื่องราวเหรอเพิ่มสตอรี่เข้าไปเหรอใช่ฮะ ใช่แต่มันต้องเป็นความจริงนะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้คุณถ่ายคลิปไปเลยนะครับอาจจะไปถ่ายคลิปคุณไปรับส้มมานะครับอ๋อไปรับส้มจากสนามบินมานะครับแล้วก็ตอนที่คุณทำ แป้งที่บอกว่านวดทั้งวันเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยคุณก็ตั้งเวลาไปแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เวลามันก็ไหลผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับและอยากบอกนะฮะว่าคุณอย่าโกหกนะครับเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้จับผิดฮะจับผิดเก่ง นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าโกหกขอให้มันเป็นความจริงนี่พูดถึงขนมอยู่ใช่ไหมมีอะไรอีกวาดรูป นะวาดรูปเนี่ยคุณอาจจะบางที แค่เห็นรูปเสร็จมันไม่ใช่ไง มันต้องเห็นว่าตั้งแต่วาดจนถึงเสร็จมันเป็นยังไง นะครับบางทีคุณอาจจะต้องตั้งกล้องเนี่ยนะครับตั้งกล้องซึ่งคุณอาจจะใช้เวลาวาดรูปอันเนี้ยสามเดือนอย่างเงี้ย นะครับหนึ่งรูปสามเดือนนะครับห้าหนึ่งรูปสามนี่ผมยังไม่ได้ไปขั้นตอนอื่นนี่ขั้นตอนแรกอยู่นะแค่สร้างมูลค่านะ หนึ่งรูปเนี่ยสามเดือนตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับแล้วก็ถ่ายถ่ายไปแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรก็คือเร่งความเร็วตอนตัดต่อคลิปวิดีโอปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านไปหนึ่งวันได้แค่เส้นผมอย่างเงี้ยโอ้เส้นผมลากแล้วลากอีกทั้งวันนะเปลี่ยนสีดำสีทองสีเขียวสีฟ้าอะไรไม่รู้นะครับลากอยู่ทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำสามเดือน นะครับผ่านไปผ่านไปแล้วก็เอาปฏิทินเนี่ยนะปฏิทินอาจจะเอาปฏิทินแบบใช้แบบปฏิทินฉีกๆนะฮะที่มัน แผ่นหนึ่งเลขหนึ่งนะที่เป็นของจีนนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะครับฉีกไปปุ๊บก็คือถ่ายไปให้เห็นปฏิทินไปด้วยปั๊บปั๊บปั๊บครบเก้าสิบวันเก้าสิบเก้าวันก็แล้วแต่เห็นไหมฮะคุณฟังแค่นี้คุณคุณคิดว่ามันได้ราคาหรือยังอ่า พออย่างนี้แล้วนะครับมันจึงจะไปข้ออื่นนะครับต่อไปขั้นตอนที่สองนะฮะโอ้ เพิ่งขั้นตอนที่สองเห็นไหมขั้นตอนขั้นตอนที่สองครับก็คือ ประกาศให้ชาวโลกครับได้รู้ฮะทุกครั้งที่คุณทำเข้าใจไหมคือเมื่อกี้คือคลิปเนี่ยมันมันมันเป็นเหมือนลักษณะการตัดต่อที่รวมมาคลิปเดียว ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยคุณจะต้องประกาศโดยที่คุณจะต้องโพสต์โซเชียลที่จริงผมอยากแนะนำว่าโซเชียลทุกอันเลยนะเพราะว่าบางทีคุณไม่รู้ว่าลูกค้าของคุณจะมาจากโซเชียลไหนนะบางทีคุณคุณบอกว่าฉันชอบเล่น Instagram นะครับฉันฉันแบบว่าติสติสนะฮะเป็นศิลปินนิดนึงเล่นแต่ Instagram ไอ จี นะนะอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เล่นนะ TikTok นี่ยังไม่เล่นเลย นะฮะเออไม่ได้ครับเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าอยู่ดีลูกค้าคุณไปโผล่ที่ไหน นะควรจะเอาลงทุกที่ นะครับแล้วก็ให้เห็นทุกทุกครั้งที่คุณได้ทำนะครับกำลังนวดแป้ง อ่าถ้าเป็น ไอ จี ก็มีทั้งรูปมีทั้งคลิปวิดีโอนะครับไป YouTube ก็มีคลิปวิดีโอ Facebook ก็มีทั้งคลิป มีทั้งคลิปทั้งข้อความหรือว่ารูปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทำให้มันทั้งหมดก็คืออัพไปอย่างนั้นแหละนะครับอัพขึ้นไปโพสต์ไปโพสต์ไปเรื่อยๆซึ่งให้คุณรู้ไว้มันเหมือน portfolio นะครับที่ที่มันเหมือนเป็นเก็บประวัติผลงานของคุณไว้อะซึ่งในขั้นตอนที่สองเนี่ยให้คุณคิดไว้ว่าคุณยังไม่ได้ขายนะแค่เก็บเป็นพอร์ตนะครับคือเก็บไว้ให้ตัวเองนะครับหรือว่าให้คนสนิทหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะดูก็ปล่อยให้ดูไปนะครับเหมือนเป็นห้องนิทรรศการของคุณ นะครับอ่าเพราะอะไรเพราะงานอดิเรกเนี่ยคุณทำด้วยความสนุกอยู่แล้ว ถูกไหมฮะคุณก็อัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับต่อไปก็คือ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือพยายามอย่าทำให้เหมือนงานอุตสาหกรรมอะครับอ่าที่มันปกติงานงานอุตสาหกรรมมันไงมันผลิตซ้ำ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 ในแบบเดิมได้เรื่อยๆถูกไหม คุณทำตัวแบบขึ้นมานะครับตั้งตัวโมโมเดล ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บคุณจะผลิตทีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยก็ได้ไม่โอเคนะฮะสำหรับงานอดิเรกเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าว่าสุดท้ายฉันจะขายเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะโอ้โหความคิดสร้างสรรค์ที่มันอยู่ในอันแรกที่ผมบอกนั่นนะมันจะหายไปทันที นะครับและพอคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะขายไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าการที่คุณจะทำที่เป็นงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ มันจะกลายเป็นธุรกิจแบบใหญ่โตที่แบบว่าต้องมีโรงงานต้องมีพนักงานมีอะไรหลายฝ่ายซึ่งคุณทำเองไม่ได้แล้ว มันจะกลายเป็นอะไรที่ยุ่งยากและสุดท้ายพอมาถึงจุดนึงแล้วคุณจะเลิกทำฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับให้มันเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกคือทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นทำมาทีละน้อยน้อยน้อยตามตามอารมณ์ของคุณอะนะครับ อ้าวต่อมาก็คือไปขั้นตอนที่สี่ไม่ต้องตั้งราคาขายครับแล้วคนถามก็ไม่ต้องบอกนะเพราะปกติคนจะถามอยู่แล้วไงเอ้ยขายไหมขายเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรฮะเพราะคุณบอกไปเขาก็ไม่ซื้อ เขาไม่ซื้อฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งราคาไม่ต้องบอกด้วยราคาเท่าไหร่มันเหมือนแบบนิทรรศการ โชว์สินค้านะครับโชว์งานอดิเรกของคุณน่ะที่ไม่ติดราคา นะครับคนก็จะมาดูมาดูเรื่อยๆนะครับและเขาก็จะเห็นคุณไม่ขายนะครับพอพอคุณไม่ขายเนี่ยเขาก็จะโอ้ยว้าวไม่ขายเว้ยแชร์ นะ <laughs> ปกติคนที่ขายของคนจะไม่ค่อยแชร์คุณก็น่าจะรู้อยู่ นะครับคือคือคนที่ที่ที่จะแชร์อะไรที่มันขายของนี่มันน้อยมากไง คนส่วนใหญ่ไม่แชร์ดังนั้นคนไม่ขายไม่มีราคาเขาก็จะแชร์เฮ้ยอันนี้ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ้าวแชร์ไปแชร์ไปสวยดีนะครับดูแล้วน่าจะอร่อยดูแล้วน่าจะโอเคดูน่าจะ work อะไรก็แล้วแต่ก็แชร์แชร์ไป นะครับ แล้วผมอยากบอกครับว่าพอมันมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นบางทีอาจจะมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่น นะครับหลายหมื่นแล้วก็เริ่มเป็นหลักแสนหลายแสนคุณก็ยังไม่ต้องเครียดไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรตื่นเต้นอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าตอนนี้คุณทำเป็นงานอดิเรกไง อ่างานอดิเรกก็หมายความว่ามันไม่ใช่งานประจำของคุณอยู่แล้วคุณก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะตามก็ตามมาอ่ะยิ่งตามเยอะยิ่งดีนะครับคนเริ่มตามเยอะแล้วที่จริงผมแนะนำว่าถ้าอดทนได้นะฮะก็ขอสักหลักแสนนะคือขึ้นเอ่อแบบแสนขึ้นนี่ก็โอเคแล้วล่ะทีนี้จะต้องมีคนถามมาเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วทีนี้คุณต้องตั้งราคาเหมือนประมูลอ่าเช่นรูปที่คุณวาดเก้าสิบวันกว่าจะมาถึงคนตามเป็นแสนนี่คุณก็อาจจะมีสักประมาณอาจจะสักห้ารูปนะ อ่าห้ารูปสิบรูปสิบรูปอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับคุณก็บอกว่าเอ้ยรูปเนี้ยคุณคิดว่าจะซื้อราคาเท่าไหร่นะครับคุณก็จะใช้วิธีประมูล นะประมูลสินค้าเอานะที่จริงแล้วเรื่องเรื่องรูปวาดหรือว่าอะไรเนี่ยมันยังมีเรื่องเกี่ยวกับ สกุลเงินดิจิตอลพวก เอ็น เอฟ ที อะไรอีกนะฮะ ก็อันนั้นเป็นเป็นเป็นอีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับอันนั้นเป็นเกี่ยวกับงานศิลปะเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมผมพูดรวมๆทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับงานอดิเรกทีนี้มันเริ่มมีคนสนใจและพอคนบอกราคาเอ้ยร้อยเดียวนะครับพันหมื่นแสนล้านอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องคิดอะไรนะครับคุณก็อ่ะโอเคฉันรู้แล้วว่ามีคนตั้งราคาแล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนนั้น จะมีคนอยากได้จริงๆแล้วจะมาถามอีกครั้งตกลงขายแล้วใช่ไหมจะขายใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าคนถามแบบเนี้ยเยอะๆขึ้นมานะครับ เยอะๆแบบว่าเยอะมากๆจนคุณรู้แล้วว่าเขาอยากจะซื้อจริงๆคุณก็ขายไปซะจบ แล้วคุณก็บอกไปด้วยนะตอนจะขายว่าเออตอนนี้มีคนถามมาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า คน นะครับ ก็คุณจะเอาไหมล่ะนะถ้าเอาก็คุณก็ไปไล่บอกทุกคนว่าก็คือก็จะปิดราคาเนี่ยภายในวันเนี่ยแหละนะคือต้องเอาแบบเร็วๆอ่ะนะและต้องมีคนสนใจเยอะนะคุณถึงจะปิดได้ไม่อย่างนั้นคือสุดท้ายบอกไปปุ๊บแล้วคุณขายไม่ได้นี่ก็จบเลยถูกไหม อ่าโอเคต่อไปขั้นตอนที่ห้านะครับก็เหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ด้วยแล้วนะครับก็คืออย่าเพิ่งไปคิดว่าจะหาเงินที่จริงในใจก็อยากจะหาแหละถูกไหมฮะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณคิดจะหาเงินนะคุณจะทำแบบสี่ข้อข้างต้นไม่ได้นานฮะ สี่ข้อข้างต้นมันคืออะไรฮะหนึ่งก็คือสร้างมูลค่าใช่ไหม สองก็คือประกาศให้ชาวบ้านได้รู้ นะครับสามก็คือไม่ทำเหมือนงานอุตสาหกรรมก็คือทำออกมาน้อยๆถูกไหมก็คือใส่ใจรายละเอียดสุดๆอ่ะ สี่ก็คือไม่ตั้งราคาโอ้โหถ้าคุณคิดจะหาเงินจะหาเงินนะ สี่ข้อนี้ทำไม่ได้เลย นะครับอ่ะลองไปทบทวนกันดูแล้วคุณจะมีรายได้จากงานอดิเรกแน่นอนครับโอเคนะฮะและอย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหางานอดิเรกอีกแบบหนึ่งนะที่ไม่ใช่แบบที่ผมพูดแบบนี้ก็คือการขายของออนไลน์ นะครับขายของออนไลน์ทำไมผมบอกว่าเป็นงานอดิเรกได้ก็เพราะว่า คนซื้อของอยู่อยู่แล้วอะนะเดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็ซื้อเยอะนะครับคุณซื้อไหมล่ะผมก็เชื่อว่าถ้าคุณฟังพอดแคสต์อยู่คุณก็ซื้อเพราะว่าคุณกำลังเสพอะไรเกี่ยวกับออนไลน์คือใช้อะไรเกี่ยวกับออนไลน์อยู่ ดังนั้นผมเชื่อว่าคุณก็ซื้อของบ่อยเหมือนกันบนโลกออนไลน์ นะครับดังนั้นคุณควรจะมี ความรู้นี้นะครับและความรู้ของผมเนี่ยถ่ายทอดประสบการณ์มาเป็นยี่สิบกว่าปีนะครับทั้งการทำธุรกิจและก็ออนไลน์ผสมกันนะครับโดยผมให้ชื่อเป็นกลยุทธ์ Warketing ในหนังสือเนี่ยที่ผมแจกนะชื่อเงินมาง่ายๆจะมียี่สิบสองเคล็ดลับ Warketing อยู่ในนั้นนะครับตั้งแต่แบบว่าคุณจะเริ่มต้นยังไงนะครับหาของยังไงขายที่ไหนได้บ้างแล้วก็ทำยังไงให้ขายดีในแต่ละที่นะฮะก็ปกติสามร้อยห้าสิบบาทนะแต่ว่าผมแจกฟรีนะครับถ้าคุณสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิป YouTube นะครับถ้าเกิดคุณดูบน YouTube หรือว่าใต้ลิงก์คลิปทาง Facebook ก็ได้นะครับก็สามารถเข้าไปรับหนังสือได้แล้วนะครับหนังสือฟรีครับแต่ว่าช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคุณฟังพอดแคสต์ถ้าเกิดฟังในแอปพลิเคชันทางมือถือนะครับที่ไหนสามารถรีวิวห้าดาวให้ผมได้ก็รบกวนรีวิวห้าดาวให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มี กำลังใจในการทำพอดแคสต์ต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าอยากจะฟังพอดแคสต์แบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มา แนะนำกันได้ครับอ่าสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้ครับสวัสดีครับ